สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินนะแม่เนาะนะครับ ครับวันนี้อาจารย์ตุ๋ยจะมาสอนสูตรหวยลาวพัฒนานะครับหลังจากจบหวยลาวพัฒนา เราก็จะไปต่อรัฐบาลไทยนะครับชุดตัวชนล่าง นะครับสูตรเบาๆไปก่อนครับสมาชิกครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ตุ๋ยด้วยนะแม่นะ นะครับ กับสวัสดีนะฮะสมาชิกทุกๆท่านสวัสดีกับสวัสดี เดี๋ยวนะครับรอสักครู่นะครับ เชิญเข้ากล้องไม่ได้นะครับ อ่ะ เชิญเข้ากล้องไม่ได้เนาะก็ วันนี้นะครับกราบสวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับ เราจะมาเรียนรู้สูตรหวยลาวพัฒนากันวันนี้นะครับ หลังจากจบหวยลาวพัฒนาแล้วนะครับเราจะไปต่อตัวชนรัฐบาลไทย ชุดล่าง นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เอาไว้เลยนะแม่เด้อนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกของเราสักครู่นะสมาชิกครับใจเย็นๆนะครับ อ่ะ เราจะไปลาวพัฒนากันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเด้อแม่เนาะนะครับเพื่อไม่เสียเวลาเพราะว่า เดี๋ยวเรามีรัฐบาลไทยต่อเดี๋ยวมันจะดึกดื่นค่ำคืนนะฮะสวัสดีครับ สำหรับสูตรหวยลาวพัฒนาในวันนี้เราจะใช้เลขสามตัวบนและสองตัวล่างมาตั้งลาวพัฒนานะครับทันไม่ทันไม่รู้นะครับไปกันเลยครับไวๆนะครับ สองหนึ่งสองล่างออกเจ็ดสองนะครับเราจะย้อนให้ดูสักสี่ห้างวดเด้อแม่เด้อนะครับ สูตรวิธีการทำฮะเราจะใช้ หลักร้อยไปบวกหลักหน่วยล่างแบบนี้นี่คือสูตรหวยลาวพัฒนาใครไม่เล่นหวยลาวพัฒนาก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้สูตรกันไปในตัวนะนะครับหลังจากจบหวยลาวพัฒนาแล้วเราจะไปต่อรัฐบาลไทยตัวชนล่างเอาละ ใครพลาดงวดนี้ไม่ปลดหนี้กันนะแม่นะครับใครอยากปลดหนี้ ใครอยากหมดหนี้หมดสิน นะครับอยากจะมีเงินใช้หนี้เขานะครับเป็นหนี้ร้อยละห้าร้อยละแปดร้อยละสิบร้อยละสิบห้าร้อยละยี่สิบโอ้ยอาจารย์ตุ๋ยเอ้ยนะลำบากยากเข็นลำบากเข็นใจ ทำงานได้มาเท่าไหร่เอาเงินไปจ่ายหนี้ไอ้บังมันหมดมีไหมในนี้ เป็นหนี้คนละเท่าไหร่เดี๋ยวลองพิมพ์ตัวเลขขึ้นมาหน่อยนะครับ ใครอยากปลดหนี้กดหัวใจรัวๆให้กับอาจารย์ตุ๋ยหน่อยนะแม่เด้อนะครับกดหัวใจของท่านขึ้นมาฮะ นะครับ เดี๋ยวงวดนี้อาจารย์ตุ๋ยจะพาไปปลดหนี้เด้อแม่นะครับ สูตรวิธีการทำหวยลาวพัฒนาเราจะใช้หลัก ร้อยไปบวกหลักหน่วยบนสองบวกสองนะครับ ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับสี่ตัวผลลัพธ์อยู่ตัวแรกแบบนี้จากนั้นเดินหน้าขึ้นไปสองเก้าอาจารย์ตุ๋ยจะไปไวนิดนึงนะ เราต้องมีรัฐบาลไทยต่ออีกนะครับสี่ห้าหกจากนั้น สูตรที่สองนะฮะเราจะใช้หลักสิบบนไปบวกหลักหน่วยบนแบบนี้ หนึ่งบวกสองหรือสองบวกหนึ่งผลลัพธ์ออกมานะครับจะเท่ากับสาม นะครับให้สมาชิกเพิ่มไปหนึ่ง ลดไปหนึ่งแบบนี้ นะครับหลังจากที่ได้สูตรที่สองจับวินกันได้เลยฮะงวดต่อมาเนาะออกไปไวๆเลยนะสำหรับลาวพัฒนาและมันจะไม่ทันด้วยนะสำหรับคนที่ชอบ อ่าเสี่ยงโชคกับลาวพัฒนาเดี๋ยวจะไม่ทันนะฮะ ท่านจะได้หกสามชุดนี้ นะครับไปกันไวๆนะครับวิธีการทำทำแบบเดิมใช้หลักร้อยไปบวกหลักหน่วยแบบนี้ หลักร้อยคือสามหลักหน่วยบนคือสาม สามบวกสามผลลัพธ์ออกมาเท่ากับหกหลังจากที่ได้ผลลัพธ์หกแล้วเดินหน้าขึ้นไปฮะหกเจ็ดแปดจบแล้วครับ ไปไวนิดนึงเนาะเดี๋ยวจะแทงกันไม่ทันนะครับ สามบวกเก้าหรือเก้าบวกสามผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสิบสองนะครับเพิ่มไปหนึ่งลดไปหนึ่งจับวินเลยฮะสมาชิกครับหวยงวดต่อมาออกสองสาม เจ็ดล่างออกสามสองท่านจะได้ชุดเจ็ดสาม ตัวนี้ชุดนี้ ไปกันต่อเลยฮะวิธีการทำใช้หลักร้อยบวกหลักหน่วย สองบวกสองผลลัพธ์เท่ากับสี่นะครับตัวผลลัพธ์ตรงลูกศรเนาะเดินหน้าขึ้นไปฮะสี่ห้าหก จากนั้นสูตรที่สองใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยแบบนี้ นะครับ สามบวกเจ็ดหรือเจ็ดบวกสามผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสิบหรือศูนย์นะครับเพิ่มไปหนึ่งลดไปหนึ่งนะฮะสมาชิกก็จับวินกันได้เลยนะนะครับจับวินกันได้เลย หวยงวดต่อมานะครับล่าสุด หกหกเก้าล่างออกสี่หกเห็นไหมฮะ หกเก้า เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันสองทุ่มครึ่งว่าหวยลาวพัฒนาของเราจะมาไหมอาจารย์ตุ๋ยลงให้เป็นแนวทางแล้วเด้อแม่เด้อนะครับลงให้ในกลุ่มไลน์เรียบร้อยแล้วนะสำหรับสมาชิกที่เข้าไปในกลุ่มใหม่นะฮะอาจารย์ตุ๋ยปักหมุดไว้แล้วตรงปลายนิ้วของอาจารย์ตุ๋ยเนาะเขียนว่าสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินกดเข้ากลุ่มไปได้เลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะแต่ในกลุ่มไลน์เนี่ยอาจารย์ตุ๋ยจะมีหวยหุ้นให้นะอ่านี่เช้าจีนเช้าห้างเช้านะครับไต้หวันนี่บ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายสิงคโปร์นะครับเกาหลีนะครับแล้วก็สามนอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับมันจะมีหวยฮอ่าหวยหุ้นทั้งวัน เราใครเล่นเล่นเราไม่ใครเล่นเราไม่ต้องสนใจเราก็ไม่เล่นอาจารย์ตุ๋ยหนูไม่เล่นหวยหุ้นหนูรอเล่นรัฐบาลไทยเราก็รอรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยอาจารย์ตุ๋ยจะสรุปให้เป็นตัวชุดสรุปประมาณวันที่สิบสี่ก่อนหวยออก สองวันนะฮะหวยออกวันที่สิบหกอาจารย์ตุ๋ยก็จะลงให้วันที่สิบสี่หวยออกวันที่หนึ่งอาจารย์ตุ๋ยก็จะลงให้ประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะฮะประมาณนี้นะครับ หกบวกหกผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับสิบสองนะครับเดินหน้าขึ้นไปครับสอง สาม สี่นะครับจากนั้นสูตรที่สองใช้หลักสิบไปบวกหลักหน่วยบนแบบนี้นะครับ หกบวกเก้าหรือเก้าบวกหกผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสิบห้าเพิ่มเป็นแต้มนะแล้วก็ลดแต้มนะครับจับเลยฮะ สี่สองนะครับสี่สองสี่สามสี่สี่มันต้องกลับอยู่แล้วซื้อหวยเนาะแล้วก็ห้าสอง นะครับไปไวนิดนึงฮะ อาจารย์ตุ๋ยเขียนบัตรนะลายมือก็อาจจะไม่สวย ห้าสี่หกสอง นะครับ หกสาม แล้วก็หกสี่นะครับเก้าหางนี่คือชุดบนล่างนะครับนี่คือชุดบนล่างนะครับจับวินกันแล้วแต่ถ้าใครงบน้อยนะครับใครงบน้อยให้ท่านไปดูสูตรที่สามสูตรที่สามเราจะใช้หลักร้อยไปบวกหลักสิบแบบนี้ หลักร้อยคือหกหลักสิบคือหก หกบวกหกผลลัพธ์ออกมาเท่ากับสิบสองนะครับเดินหน้าขึ้นไปหนึ่ง ตัวผลลัพธ์อยู่ตรงกลางอย่างนี้แล้วก็ลดมาหนึ่งนะฮะ มันจะชนกันที่สองสามสายลูดลูดสองสามไปฮะ สายลูดสายวิ่งวิ่งสองสามลูดสองสามไปหางไหนที่มีเลขสองสามนั่นคือตัวเด่นตัวฟัน นี่คือตัวเด่นตัวฟันฮะเห็นไหมฮะ อาจจะไปไวนิดนึงเนาะเราก็ทำขึ้นไปเลยฮะเนี่ยหลักร้อยบวกหลักสิบสองบวกสามสามบวกสองเท่ากับห้า เดินหน้าไปหนึ่งลดมาหนึ่งมันก็ได้เป็นสี่ห้าหกนะครับ มันก็จะหาเลขตัวชนได้นะครับ สามบวกสามเท่ากับหกนะครับเดินหน้าลดแต้มห้าหกเจ็ดนะฮะมันก็ชนที่หกเจ็ดเห็นไหมฮะ มันจะชนที่หกเจ็ดหวยออกเจ็ดสาม นะฮะ โอเคนะ นะฮะอาจารย์ตุ๋ยสรุปให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์อาจารย์ตุ๋ยเนาะก็เป็นประมาณนี้เนาะสี่สองถ้าชุดตัวเต็มก็จะเป็นสี่สอง สี่สาม สี่สี่ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่แล้วก็หกสอง หกสาม หกสี่ส่วนคนทุนน้อยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ทุนน้อยเนาะคนที่มีทุนพอสมควรก็เล่นทั้งหมดชุดนี้แหละนะครับสำหรับคนที่มีทุนน้อยจริงๆนะก็เล่นตัวชนที่มีชนสอง สามหางไหนที่มีเลขสอง สามนั่นคือตัวเด่นตัวฟันนะครับก็จะมีสี่ สอง สี่ สาม ห้า สอง ห้า สาม หก สอง หก สามขอให้สมาชิกจงโชคดีนะ แคปข้อมูลกันไว้ฮะเดี๋ยวอาจารย์ตุ๋ยจะไป สูตรหาเลขตัวชน เด่นล่างกันเราจะไปสูตรเบาๆกันก่อนนะฮะ สูตรเบาๆกันก่อนนะครับ เราจะหาเลขตัวชนงวดนี้สูตรนี้ใครพลาดใครไม่ได้ดูสูตรนี้ถือว่าท่านพลาดอย่างแรงเด้อแม่เด้อนะครับ เอาฮะต่อมาเราจะมารัฐบาลไทย วิธีการทำฮะสมาชิกครับ นะ อ่า ถ้ากลุ่มเต็มแล้วแอดมินแจ้งผมด้วยเด้อก็ไม่เห็นข้อความหรอกครับถ้าปักได้ก็ปักเลยถ้าปักไม่ได้ก็ปล่อยไหล รัวๆมาตามข้อความได้เลยนะครับเพราะว่าอาจารย์ตุ๋ยถูกปิดกั้นนะครับมองข้อความไม่เห็นอ่านข้อความไม่ได้นะครับแต่เห็นแค่สมาชิกว่าเข้ามาชมรับชมนะครับแต่จะไม่เห็นมีพิมพ์ข้อความนะครับ โดนปิดกั้นอยู่นะฮะ ไปฮะ สำหรับหวยไทยนะอันนี้คือรัฐบาลไทยเด้อสมาชิกครับรัฐบาลไทยอาจารย์ตุ๋ยจะขอตั้งเลยนะครับ จะขอตั้ง เลขสามตัวบนและสองตัวล่าง ไปเลยนะครับ สี่ศูนย์ห้าผมจะพาสมาชิกมาดูทางเลข เดี๋ยวผมจะทำให้สมาชิกดูเราจะย้อนไปเมื่องวดอาจารย์ตุ๋ยจะขอตั้งเลยนะครับเราจะขอตั้งมาเลยนะครับสี่ศูนย์ห้าล่างออกห้าสาม เราจะไปดูสูตรที่หนึ่ง สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเป็นสูตรแบบ ใจเย็นๆนะสมาชิกครับก่อนที่เราจะได้เลขถ้าผมไลฟ์สดแบบชุดสรุปไปเลยในตอนนี้เนาะมันจะดังฮะพอมันดังแล้วมันจะอั้นพอมันอั้นแล้วเราก็จะหาซื้อกันไม่ได้ นะฮะเจ้ามืออั้นก็จะจ่ายครึ่งจ่ายเต็มบางเจ้ามือบางสถานที่ก็ไม่รับเลยปิดเลยนะฮะก็จะไม่ได้เงินกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะ ใช้สูตรเบาๆนะฮะแต่สูตรที่ใช้จริงนะครับ เราไปดูหลักหน่วยล่างกัน หลักหน่วยล่างคือเลขตัวไหนแม่พิมพ์ขึ้นมาฮะ ใครเห็นแล้ว ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ หรือเป็นสมาชิกที่เข้ามาทาง TikTok หรือเข้ามาใหม่เพิ่งจะเข้ามากดติดตามอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินเนาะด้านล่างสุดตรงปลายนิ้วอาจารย์ตุ๋ยนะตรงปลายนิ้วเนี่ยเห็นปลายนิ้วไหมครับเขียนว่าสูตรคำนวณเลขอาจารย์ตุ๋ยคนไฟบินกดเข้ามาได้เลยครับ กลุ่มนึงจะรับได้เพียงแค่ห้าร้อยท่านเต็มแล้วเต็มเลยเด้อแม่เด้อนะครับ หลักหน่วยล่างคือเลขตัวไหนก็ตามให้ท่านดึงขึ้นไปฮะอย่างงวดนี้หลักหน่วยล่างคือเลขสามดึงสามขึ้นไปก่อน ไม่รู้ล่ะหลักหน่วยเป็นเลขสองก็ดึงสองไปหลักหน่วยล่างเป็นเจ็ดก็ดึงเจ็ดขึ้นไปก่อน จากนั้นให้สมาชิกเพิ่มไปสองเก้าครับสาม สี่ ห้าตัวนี้คือสูตรที่หนึ่ง จำเอาไว้นะครับสมาชิกอาจารย์ตุ๋ยสอนง่ายๆทุกคนต้องทำได้นะครับหลักหน่วยล่างเนี่ยหวยมันออกห้าสามหลักหน่วยล่างคือสามนะครับ หลักหน่วยคือเลขอะไรก็ตามให้สมาชิกดึงขึ้นไปฮะ อย่างงวดนี้หลักหน่วยล่างคือสามดึงสามขึ้นไปก่อนจากนั้นเดินหน้าขึ้นไปสองเก้าครับสามสี่ห้าจบแล้วครับ จากนั้นเราจะมาดูสูตรที่สองสูตรนี้เป็นสูตรหาเลขตัวชนล่างเด้อแม่เด้อใครห้ามลืมสูตรนี้เด็ดขาด ท่านจะไม่ถูกหวยกัน สูตรที่สองเราจะใช้หลักร้อยบนไปบวกหลักสิบล่างแบบนี้ดูตามลูกศร หลักร้อยบนของเราคือสี่หลักสิบบนของเราคือศูนย์ ศูนย์บวกสี่หรือสี่บวกศูนย์ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับสี่ สูตรนี้จะต้องใช้วิธีการถอยหลังลงไปสองเก้าครับสูตรนี้เนาะมันจะเป็นหลักหน่วยอะไรเป็นเป็นเลขตัวไหนก็ตามครับดึงสามขึ้นไปแล้วก็เพิ่มขึ้นไปเขาเรียกว่าเพิ่ม ไปสองเก้าก็ต้องเป็นสามสี่ห้าแต่สูตรที่สองเนี่ย ใช้หลักร้อยไปบวกหลักสิบตามลูกศรนะครับหรือหลักสิบไปบวกหลักร้อยนะครับสี่บวกศูนย์หรือศูนย์บวกสี่ผลลัพธ์ออกมาจะเท่ากับสี่ตัวผลลัพธ์อยู่ตัวแรกแบบนี้ จากนั้นให้สมาชิกถอยหลังฮะถอยหลังไปสองเก้าคำว่าถอยหลังเนาะสี่เกาะถอยก่อนสี่มันก็ต้องเป็นสาม สามก็ต้องเป็นสองนะครับหรือถ้าไล่ขึ้นไปทางนี้ทางขวามือมันต้องเป็นสอง สาม สี่นั่นเอง แต่ถ้าเราไล่มาทางซ้ายมือมันจะเป็นสี่ สาม สอง ผมอยากถามสมาชิกว่าสูตรที่หนึ่งได้สาม สี่ ห้ากับสูตรที่สองได้สี่ สาม สอง ทั้งสองสูตรมันชนกันที่ตัวไหนบ้างพิมพ์ตัวเลขขึ้นมาฮะ ผมจะบอกสมาชิกแบบนี้นะ สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ดีและเดินยาวๆนะครับงวดเนี้ยทุกคนจะต้องเอาสูตรนี้นำสูตรนี้ไปใช้เป็นตัวเด่นตัวฟันตัวฟาด นะครับ สูตรที่หนึ่งได้สามสี่ห้า สูตรที่สองได้สี่สามสองมันชนกันที่ตัวไหนบ้างแม่พิมพ์ขึ้นมา สามสี่ห้า สี่สามสองนะครับ สรุปแล้วมันชนกันที่สาม สี่นั่นเอง ทั้งสองสูตรจะชนกันที่เนาะมันชนกันที่สี่นะครับ ชนกันที่สามห้าไม่ชนสองไม่ชน เพราะฉะนั้นแล้วสูตรสรุปชุดแรกมันจะได้สูตรสามสี่ นี่แหละครับ มันจะเป็นตัวลูดตัววิ่งให้กับสมาชิก เป็นตัวเด่นหรือเลขชนเด่นนั่นเอง นะฮะหวยงวดต่อมาฮะสมาชิกครับ อาจารย์ตุ๋ยขอตั้งเลยเนาะนะครับมันจะออกตัวนี้ฮะ ห้า เก้า สี่ ล่างออกหนึ่งสี่ เดี๋ยวนะครับรอสักครู่นะครับ เห็นไหมฮะ หวยล่างดูล่างอย่างเดียวฮะสมาชิกครับล่างออก หนึ่งสี่ใครวิ่งสามสี่หรือลูดสามลูดสี่ล่างท่านจะได้ชุดนี้ นี่คือสูตรหาเลขตัวชนเดอแม่เด้อ นะครับ จากนั้นเราไปดูงวดที่สอง งวดแรกผ่านไปแล้วเนาะเข้าหนึ่งสี่ งวดที่สองอาจารย์ตุ๋ยบอกว่าหลักหน่วยล่างคือเลขตัวไหนก็ตามให้ดึงขึ้นไปก่อนจากนั้นเดินหน้าขึ้นไปสองเก้าหลักหน่วยล่างของเรางวดนี้คือสี่ดึงสี่ขึ้นไป จากนั้นสมาชิกเดินหน้าขึ้นไปสองเก้าครับ สี่ห้าหกตัวนี้คือผลลัพธ์สูตรที่หนึ่งคือสี่ห้าหก สูตรง่ายๆแต่ได้เงินเด้อสูตรนี้เด้อสมาชิก พลาดไม่ได้เลย นะครับ จากนั้นเรามาดูสูตรที่สองใครทำได้แล้วพิมพ์ตัวเลขขึ้นมาได้เลย เก้าบวกห้าหรือห้าบวกเก้าหรือใช้หลักร้อยไปบวกหลักสิบบนหรือหลักสิบบนไปบวกหลักร้อย ห้าบวกเก้าหรือเก้าบวกห้าผลลัพธ์ออกมาให้สมาชิกนะฮะได้ผลลัพธ์แล้วก็ถอยหลังไปสองเก้าจะได้เลขสามตัวแม่พิมพ์ขึ้นมาครับ ใครตอบ สี่สามสองเก่งมากฮะ สูตรที่หนึ่งได้สี่ห้าหกสูตรที่สองได้สี่สามสองผมอยากถามสมาชิกว่าสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองมันมีเลขตัวชน คือตัวไหนพิมพ์ขึ้นมา ค่อยๆเข้าใจเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะสมาชิกครับเวลาเราเรียนรู้สูตรกับอาจารย์ตุ๋ยเราพยายามคิดตามไปด้วย นะครับเฮ้ยสูตรที่หนึ่งอาจารย์ตุ๋ยทำแล้วมันได้สี่ห้าหก สูตรที่สองอาจารย์ตุ๋ยสอนแล้วมันได้สี่สามสองแสดงว่า สูตรนี้มันชนกันที่สี่ เอ้ามันชนแค่ตัวเดียวเราก็วิ่งสี่ตัวเดียวเราก็ลูดไปเลยฮะ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าล่างอย่างเดียว นะครับ หวยงวดต่อมาเนาะไปกันเลยฮะ ห้า แปดสาม ล่างออกสี่สอง วิ่งสี่ตัวเดียวลูดสี่ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับรวยตายเลยครับ นี่คือสูตรหาเลขตัวชนล่างนะครับจำกันเอาไว้นะครับสมาชิกครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์ตุ๋ยเด้อแม่เด้อนะครับใจเย็นๆนะ เราไปดูงวดที่สามงวดที่สามหลักหน่วยล่างของเราคือสองดึงสองขึ้นไปสิ จากนั้นเดินหน้าขึ้นไปสองเก้าครับสองสามสี่จบละ สูตรที่หนึ่งเราจะได้สองสามสี่ครับแม่ จากนั้นเรามาดูสูตรที่สองเนาะใครเห็นแล้วพิมพ์ตัวเลขขึ้นมาสามตัว หลักร้อยคือห้าหลักสิบคือแปด แปดบวกห้าหรือห้าบวกแปดนะครับเท่ากับผลลัพธ์ให้ถอยหลังไปสองเก้าจะได้เลขสามตัวแม่พิมพ์ขึ้นมาตาสีตาสานะครับยายมียายมานะครับอายุมากนะครับเจ็ดสิบแปดสิบ หกสิบปีก็ต้องทำสูตรอาจารย์ตุ๋ยได้ตุ๋ยได้เด้อแม่เด้อ นะครับทุกคนจะต้องทำสูตรนี้ได้นะครับ